ครับเดี๋ยววันนี้มาดูรอก spinning นะฮะ รอกตีเหยื่อปลอมนะฮะของ PROBEROS นะฮะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์พันห้านะครับกำลังเบรกอยู่ที่ ห้าถึงหก กิโลนะครับลูกปืนเจ็ดบวกหนึ่งนะครับ น้ำหนัก สองร้อยสี่สิบสาม กรัมนะครับก็ถือว่าไม่หนักมากนะฮะ อัตราทด ห้าต่อสองต่อหนึ่งนะครับ เป็นรอก spool ตื้นนะฮะ หมุนลื่นๆเลยนะฮะ มาดูภายในนะฮะ ภายในจะมีซีลกันน้ำให้ด้วยนะฮะ กันน้ำเข้านะฮะ ตัวกรีดคลิกเสียงนะฮะ อย่างดีนะฮะตัว spool เป็นโลหะนะ ราคาก็ ถือว่าประหยัดนะฮะสำหรับคนที่เริ่มต้นนะฮะ เบอร์พันห้านี่ก็ พอดีนะฮะสำหรับการตีเหยื่อปลอมนะ เดี๋ยวเรา test กันเลยดีกว่านะฮะ คลิกเสียงปลาลากนะครับมาครับก็ขึ้นสายประกบคันมาเรียบร้อยฮะคันที่ใช้ก็จะเป็นคัน weight แปดสิบเจ็ดนะฮะสาย พี อี ศูนย์จุดแปดนะฮะ เหยื่อที่ใช้ทดลองก็จะเป็น เหยื่อปักนะฮะ วี แบท ขนาด หกจุดห้า กรัมนะฮะเดี๋ยวมาลอง test กันนะฮะ พอประกบกับคันแล้วรู้สึกว่ามันมีความ balance นะฮะเยอะมากเลยนะ ความ balance เขาจะสูงมากฮะนะ การตีนะฮะ spool จ่ายสายได้ค่อนข้างลื่นไหลนะฮะ เนื่องจากเป็นรอก spool ตื้นอยู่แล้วฮะเหมาะสำหรับการตีเหยื่อปลอมนะครับสำหรับราคาแค่นี้นะครับผมว่าโอเคเลยนะฮะส่วนตัวผมผมถือว่าให้สิบเต็มสิบเลยนะฮะ สำหรับรอกใน rate ราคานี้นะฮะ ทั้งวัสดุอุปกรณ์นะฮะแล้วก็ ระบบซีลกันน้ำเค็มนะฮะ ให้มาจัดเต็มเลยนะฮะ ทั้งแขนคู่ทั้งเสากันลมถือว่าคุ้มเลยทีเดียวนะฮะ การหมุนการกอนะฮะเฟืองก็ค่อนข้าง smooth นะฮะไหลลื่นนะฮะเพราะว่า มีเสา balance ให้นะฮะแล้วก็เป็นรอกแขนคู่นะฮะ ทำให้ balance ในการหมุนก็ค่อนข้างที่จะ smooth ดีนะฮะ สำหรับน้าๆท่านใดที่สนใจนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ตะกร้าด้านล่างเลยนะครับผม ส่วนตัวผมผมมองว่าเป็นรอกที่ดีตัวหนึ่งเหมือนกันนะฮะ rate ราคาแค่นี้นะฮะ option จัดเต็มนะฮะทั้งแขนคู่เสากันล้มแล้วก็ซีลกันน้ำ คุ้มสุดๆครับผม